สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าวโอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนช่วงนี้ช่วงสงกรานต์เนาะคนก็ไม่ค่อยอยู่บ้านไปเล่นสงกรานต์กันนะผมซึ่งพี่ก็ลงคลิปไว้เนาะว่างค่อยแวะมาดูกันนะครับผมทุกคนโอเค พี่ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆตอนเนี้ยพี่ตีไม่ทันพี่ทำคลิปไม่ทันแล้วดูดิแพ็ค Clash of Titans เหลืออีก1วันจะหมดเวลาและซองพี่ยังตีไม่ครบเลยแล้วนี่แพ็คใหม่ก็มาแล้วนี่แพ็คนั่งรถเล่นก็มีโอ้โหคือแบบ ตูไม่รู้ตูจะเริ่มจากอะไรก่อนเลยเอาจริงๆนะและโอเคนั้นตบแพ็คนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผม Except the Island นะครับผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม มีสิทธิ์ลุ้นนะผมนอนบัมปี้นะพี่วัวโทโร่แล้วก็ป้าเล็กซี่นะผมทุกคนว้าวโอ้โห3ตัวนะผมจากจูราสสิกเลยนะฮะโอ้โหดูดิโอ้ นี่ 3% นะเว้ย 3% ได้ผมขอโทษด้วยทุกคนก็ไม่ได้เหมือนแพ็คอื่นที่เกลือ 1% อ่ะ <laughs> อันนี้เพิ่มมานิดหน่อยจาก2เป็น3จาก1เป็น2จาก2เป็น3โอ้โหคิดได้ยังไงแล้วก็มี legend นะผมถึง super rare นะฮะก็โอเคแหละตูก็รู้ตัวว่าตูต้องได้ super rare อยู่แล้วทุกคนถ้าอยากได้อะเหรอตัวไหนก็ได้3ตัวเนี้ยยังไม่ได้ max สักตัวเลยทุกคนโอเคบังคับใช้คือไอ้นก1ตัวเหรอแล้วก็ตัวอะไรก็ได้3ตัวอันนี้เห็นเพื่อนบอกว่าพี่ฮะเขาน่าจะลงผิดเนาะผู้พัฒนาเพราะว่าถ้าใส่นกไปแล้วแล้วตัวอะไรก็ได้อีก3ตัวได้ยังไงใช่ไหมโอเคก็ประมาณนั้นครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ลองไม่ใส่นกดูเดี๋ยวพี่ลองไม่ใช้นกดูให้ทุกคนเห็นว่ามันจะเอาไปได้ไหม ไม่ได้ครับผมเห็นไหมมันบังคับให้ใช้นกนะแต่ตัวอะไรก็ได้3ตัว <laughs> ตูก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ะ เขาใส่ผิดนั่นแหละทุกคนโอเคงั้นก็เดี๋ยวพี่จัดให้เลยไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ม่วงม่วงไปเลยเอาม่วงม่วงชน AI ไปเลย ให้มันได้อย่างนี้ ตอนแรกพี่ว่าพี่จะเอานกหมดเลยแหละเดี๋ยวเจอมหาเทพบัมปี้ตบตุยซะก่อน <laughs> ไม่ได้นะไปเล่นกับ AI มากไม่ได้นะเฮ้ยแต่อันนี้พี่เอาค่าพลังสูงเกินไปว่ะ แต่เนี่ยทุกคนพี่เอานกมา2ตัวเพื่อมาเอามาแพ้ธาตุเนี่ยพวกกินพืช2ตัวเลยนะเว้ยก็ถือว่าพี่ไม่ได้เอาค่าพลังเกินไปใช่ไหม ค่าพลังก็โหดแหละก็เข้าใจแหละแต่ว่าเห็นไหม AI มันก็ชนะธาตุพี่2ตัวพี่เอานกมา2อ่ะแต่ AI มีกินพืช2นะครับโอเคถือว่าหยวนๆกันไปเนาะ <laughs> โอเค2มาและฟึบ โอ้โหมี4แต้มมี4แบบนี้จะตบ4เลยหรือเปล่าจังหวะนี้มี4ตบ0ครับผม เพื่ออะไรวะ มันทำเพื่ออะไรวะ โอ้โหกันสอง จุกจุกอย่างน้อยอย่างน้อยก็จุกไปดีโอเคโยกอะแบล็กิโอตัวยังกะยักษ์แต่ก็โยกอะอาราบี6 ตบ 6จังหวะนี้มี6 ตบ 6มี6 ตบ 6ครับผมสวยงามฟึบบับเรียบร้อยทำดีแล้วซาโบโดดอนลูกพ่อแทงไปก่อนมาแล้วครับผมถึงคิวของเซโคดอนมาแล้ว ถามว่าพี่จะเอากินเนื้อขึ้นมาไหมไม่พี่จะใช้นี่แหละนกตบไปก่อนใช้นกตบไปก่อนครับผมไป นอนปึ๊บปึ๊บ บักเรียบร้อยครับผมเพื่อให้แบบสูสีหน่อยฮะเอาล่ะดิบัมปี้มาแล้วบัมปี้ตัวเขียวมาเลยและอันนี้เป็นบัมปี้ร่าง max ด้วยนะทุกคนร่าง max นะฮะแต่แค่ไม่โอ้โห ทะลุเลยเหรอ <laughs> มาราไบโอดูดอนมาแล้วโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ ไม่มีปัญหาอะไรนี่พี่วัวตีไม่เข้าหรอกไป นอน บักเรียบร้อยไปเนี่ย เอาล่ะและดิโจโร่มาแล้ว ลุงงี้พี่น่าจะเอาพี่วัวมาสู้กับมันแต่พี่วัวของพี่เนี่ยยังเลเวลไม่ max ไง แต่นี่แหละ พี่วัวของ AI ร่าง max ไปแล้วไป นอนให้โอกาสตีไม่ตีเหรอโอเคมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแง่ม กัดเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม ทำดีลูกทำดี เอาละมาเข้าสู่รอบสองครับผมจัดบ้า ยังคงให้ใช้นก แต่พี่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะอ่ะพี่เอานกแบบ เบาๆเหรอเบาๆเหรอเนี่ยเหรอ ระดับ common ไหมอันนี้เป็นไฮบริดแดงแต่เป็นระดับ common นะผม The Big One ตูจะรอด <laughs> ตูจะรอดไหมเอ้าใช้เครื่องบกเครื่องน้ำได้นี่ป้าจัดครับผม ก็ได้นี่ ก็ได้อยู่นี่เอาละครับผมทุกคน ป้าเล็กซี่ป้าเล็กซี่อย่ามาแผงฤทธิ์แถวนี้ ป้าเล็กซี่คือ damage ดุดันมากครับผม damage คือโอ้โหมีการตบดูเชิงไปหนึ่งฮะโอเค ป้าเล็กซี่ยังครับผม ตึ๊ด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  ไม่มีปัญหา โอเคมาเดี๋ยวจะให้นกเนี่ยตบป้าเล็กซี่ซะด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ ป้าเล็กซี่มาทำ damage เยอะนะโอ้โหแล้วตบแค่หนึ่งตบแค่หนึ่งดูเชิงมาเรื่อยๆครับผมสกิดมาโอเคกะว่าจะ one shot เลยใช่ไหมแต่ขอโทษด้วยไป นอนป้าเล็กซี่ปึ๊บปึ๊บบับบักเรียบร้อยไปดีป้าเล็กซี่เก็บชาร์จไปให้เดอะบาริโอดิกมาแล้วตอนนี้บาริโอดิกดีซีซั่นนี้เป็นบาริโอดิกเผือกนะครับผมที่เข้ามาให้เราได้เก็บสะสมกันนะก็ใครอยากได้ตัวอยากได้มาเลี้ยงไว้ที่บ้านต้องเก็บแล้วทำดีแล้วนกลูกพ่อมาละครับผม The Big One มาแล้ว เอาล่ะ The Big One นี่ตัวตึงนะบอกเลยนะตัวตึงนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเฮ้ยเอา The Big One ไว้ไทท่าไม่ตายดีกว่าไป หนอนฟึบ บับเรียบร้อยไปดิ The Big One นี่ใช้ท่านี่จี๊ดเลยนะเอาล่ะแล้วเดลต้ามาแล้วเดลต้ามี4ตบ4เลยหรือเปล่าจังหวะนี้มี4ตบ2ครับผม เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเฮ้ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเพื่ออะไรตัว <laughs> จริงๆพี่ตบได้ตบตุยเลยนะเนี่ยอันเนี้ย เก็บไว้ก่อนครับผมทุกคนเก็บไว้ก่อน เฮ้ยมันก็ไม่ตุยนี่หว่ามันไม่ได้ one shot นี่หว่าทุกคน โอเคแล้วตบตามโอ้โหเกือบตายถ้าตบสี่นี่ตายเลยนะเนี่ยเอาละมา The Big One ลงสนามมาแล้วเฮ้ย The Big One ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายดิแต่ท่า6ก็ได้เท่เหมือนกันเท่เหมือนกันไปหนอนปึ๊บปึ๊บมานี่นี่นี่ไม่ต้องท่าไม่ตายก็ได้โอ้ย เรียบร้อยชอบดูท่านี้มากเลย <laughs> โอเคจบไปในรอบที่2ครับผมสวยงามครับผม มาดีมาดี The Big One ท่านี้พี่ชอบมากเลยอะจริงๆ The Big One นี่เป็นตัวเดียวนะเวโรซีแรปเตอร์ตัวเดียวที่ท่าไม่เหมือนชาวบ้านเขารอบตายครับผมจัดมา ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เอ็กโคชารีบูโอ้โห แล้วเราใช้นกอะไรที่มันแบบ เกินไปมันก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วตู้ต้องใช้อะไรเนี่ยไอ้นี่ถือว่านกไหม <laughs> ถือว่านกไหมไม่ใช่เฮ้ยปามี่เดี๋ยวนะพี่มีนกอยู่นี่ไง <laughs> เรียบร้อยแกจบแล้วแกจบแล้วเจอนกนี้เข้าไปอัปปาเล็กซี่ลงสนามดิเอาดิบัมปี้ลงสนามดิเอาโอเคไปเฮ้ย ดิบัมปี้ไม่ได้ดิเป็นกินพืชอ่ะไปกับเขาได้ยังไงเนี่ยไปจัดครับผม บัมปี้ไปกับเขาก็ตาย <laughs> บัมมี่เล่นไม่ดูเลยเฮ้ยแต่จริงๆไม่ตายหรอกมีนกน้อยแบกตัวเดียวสบายมากครับผม บอกเลยสบายมากเอาละมี2ตบ2จังหวะนี้มี2ตบ2หรือจะส่งตรงให้ป้าเล็กซี่เอาไม่ตบครับผม AI จะบอกนะจะเก็บชาร์จไม่เก็บครับผมเอโคเรืองแสงสีส้มมาเลยจังหวะนี้มี2ตบ1ครับผมเป็นการสะกิดโชว์ ล่วงตัวหนึ่งเลยนะนั่นอ่ะแกทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะแกทำแบบนี้ได้ยังไงป่ายหนอนทำแบบนี้ได้ยังไงวะปั๊บปั๊บ บักปักเรียบร้อย สะกิดล่วงตัวหนึ่งได้ยังไงเอาละและชาลีลงสนามมาแล้ว จริงๆใช้นกเก็บ3ก็ได้นะถ้าพี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเมื่อกี้ภาพล่วงไป2ตัว <laughs> ตกใจนึกว่าไปหมดแล้ว โอเคเราต้องใช้ตัวให้มันครบครับผมแพ็คนี้ อ้าวงี้ก็จบดิงี้ก็สวยดีครับผมงี้ก็สวยดิ ฟึบฟึบฟึบโอ้ยกัน3 AI กัน3ใส่ตูเลยหรือ แม่เห็นเราจะตบหน่อยกัน3แล้วเรียบร้อยโอ้โหทำดีแล้วนกน้อยลูกพ่อมาแล้วครับผมป้าเล็กซี่มาแล้ว ดีครับผมถึงบอกว่าเราต้องให้เกียรติตัวอื่นด้วยครับผมไป นอน บักลิ พี่ก็ เดี๋ยวพี่คำนวณอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะ แต่มันเหลี่ยมมันเหลื่อมกันนิดเดียวโอ้โหแล้วตูก็มองผิดโอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิไปนอนบักเรียบร้อยนี่นอนจริง <laughs> เอาละชาลีลงสนามมาแล้วเมื่อกี้แต้มมันเหลี่ยมนิดนึงเฮ้ยแล้วไดโนเสาร์นี่มันมาจากพวก Jurassic World ค่ายคีเดเซียสทั้งนั้นเลยโอ้โหแล้วป้าเล็กซี่ไปนอนแล้วทำดีแล้วป้ามาละครับผมพี่วัวโทโร่มาแล้วพี่วัวโทโร่จังหวะนี้ถ้าไม่ตายไปเลยไป นอน ว้า เงี้ยม ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม มันต้องอย่างนี้ดูเดือดอย่างนี้ครับผมทุกคนและตอนนี้แพ็ค Except The Island ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยจัดมา ก็ยังดี กว่าที่ตูจะได้ super rare ทุกคนโอเคก็ถือว่าอยู่ระดับดวงอยู่ระดับปานกลางครับผมไม่ได้วันนี้ขอโทษนะครับผมพี่ไม่ได้ super rare นะครับ gen 1นะครับ T-Rex gen 2นะครับขอโทษด้วย